สตาร์ทอัพหมื่นล้านตัดสินใจผิดจนมูลค่าเหลือศูนย์ได้ยังไง Yikyak เป็นแอปโซเชียลมีเดียที่บูมมากในปี สองพันสิบสี่ ที่เราสามารถโพสต์ข้อความให้คนในพื้นที่ สองจุดสี่ กิโลเมตรเห็นแบบไม่ระบุตัวตนได้ ซึ่งสอง founder ไทเลอร์กับบรูคส์เริ่มเจาะตลาดกลุ่มนักเรียนนักศึกษาเหมือนที่ Facebook ทำในทีแรก โดยการใช้งานก็มีตั้งแต่โพสต์ขอโน้ตของคลาสเรียนที่คนอื่นจด ถามคำถามเกี่ยวกับบทเรียนที่ไม่กล้าถามในชีวิตจริงบ่นเกี่ยวกับอาหารในโรงอาหารหรือยังตอนที่มีเหตุการณ์ยิงกันในห้องสมุดนักเรียนที่ติดอยู่ในนั้นก็ใช้ Yikyak นี่แหละในการบอกเจ้าหน้าที่ว่าพวกเขาซ่อนอยู่ตรงไหน ซึ่งถือว่าตอบโจทย์และก็ได้พื้นที่สื่อเยอะ ในช่วง peak ๆ ranking ใน App Store ของ Yikyak เหนือกว่าแอปอย่าง Facebook Twitter แล้วก็ Pinterest ซะอีก แต่การโพสต์แบบไม่ระบุตัวตนก็มีข้อเสีย ยังมีเคสของการโพสต์ว่ามีระเบิดอยู่ในโรงเรียนก็ทำให้เกิด panic กันทั้งโรงเรียนได้ หรืออย่างการโพสต์แกล้งเป็น stalker ก็ทำให้เกิดการอึดอัดของคนในพื้นที่ได้เหมือนกันทำให้สุดท้าย Yikyak โดนสถาบันการศึกษาแบน แล้วก็เลยต้องให้คนยืนยันตัวตนก่อนใช้งาน แต่กลายเป็นว่าจุดประสงค์ในการใช้งานของแอปหายไป คนก็เลยเลิกใช้และต้องขายบริษัท